ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 4แล้วนะคะเรียนวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปตลาดเซ็นมันโกเป็นยังไงบ้างนะคะเขาใส่ชุดนักศึกษากันหมดแล้วเฉพาะเรียนภาคพิเศษเฉพาะเรียนเสาร์อาทิตย์เท่านั้นด้วยว่าอาจจะเป็นภาพบรรยากาศของเราตัวเองนะคะ ทุกคนว่าไว้ให้ตัวเองสำคัญก็คือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นภาพบรรยากาศของไปเดินทางไปเรียนไปหาลัยว่าคือเรียนมหาลัยรามคำแหงเองนะคะ ก็รามคำแหงก็จำได้แล้ว เพราะว่าน่าจะจับได้เราจับได้แล้วที่มีคุณภาพก็จะว่าอย่างดีที่สุดเลยก็คือรามคำแหงเนี่ยถือว่าดีกรีประมาณนี้ด้วยเราต่อๆกันมานะคะ จะเป็นดีกรีรามคำแหงก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถแล้วก็ สมัครเรียนแล้วไม่ต้องสอบเข้าคู่ มากเลยแต่ถึงพี่ไปนะเพราะว่าคู่ของและจะเป็นคู่ของได้หนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ว่าโทรหาก็โทรหาแฟนกันแล้วก็คือว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกด้วยนะเรียนเป็นมหาลัยเป็นยังไงบ้างใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะจะเป็นสมุดเล่มนี้หรือว่าเอามาเก็บของปีเก่าใช่ไหมคือว่ารู้สึกว่าปีเก่าแล้วก็แต่ว่าสังเกตด้วยน่าจะสังเกตอยู่แหละนะคะเพราะว่าการศึกษาดีทุนการศึกษาด้วยว่าไปเดินทางเรียนมหาลัยรามคำแหงไปดูอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาดูสมุดเล่มนี้นะคะ คือวิชาการจัดการโลทั่วประเทศทั่วไปเลยนะคะ วิชาการจัดการแล้วก็ตัวการจัดการเป็นยังไงใช่ไหม ชัด การจัดการแบบว่ามีโจทย์เขียนแล้วใช้เป็นยังไงบ้างก็ยังดีสุดแล้วก็ ยังดีก็เหมาะสมด้วยนะคะ ทุกคนวิชาการละนี่ของธุรกิจสร้างธุรกิจอย่างใดหนึ่งใช่ไหมคือว่าภาพบรรยากาศสดใสกันหลักเลยด้วยนะคะ ทุกคนน่าจะทุกคนว่าอย่างด้วยนะคะท่านหนึ่งแล้วก็ใช้เล่มนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอเห็นอีกด้วยซึ่งมาดูเครื่องเขียนทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปากกาแล้วก็ปากกาสีปากกาเงินปากกาแดงนะคะปากกาอะไรด้วยนะตั้งด้วย เห็นด้วยนะคะรู้กันเลยนะคะจะได้แล้วนะคะก็ ได้นะคะของค่อนข้างนะคะก็จะ ศึกษาดีการศึกษาดีอย่างใจกลางนะคะ ทุกคนจะน่าจะทุกคนกันแหละหมดแล้วนะคะ ก็ทั้งเครื่องเขียนแล้วก็ดูซีดีปากกาแล้วก็ที่โอฟิศด้วยแล้วก็คือสำคัญว่าน่าจะเป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่งเช่นทดสอบได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละของเยอะที่สุดอีกด้วย มาดูสติกเกอร์ร้านลอสโซกันดีกว่านะคะ ชิ้นแผ่นละ20 บาท2แผ่น40ใช่ไหมซื้อที่ร้านเซฟปโก แล้วก็ตรงนี้ลอสโซใช่ไหมแล้วก็เพราะว่าเป็นภาพของ Toy Story ภาค 3นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลอสโซไว้ติดอะไรก็ได้สติกเกอร์ลอสโซติดอะไรก็ได้ติดต่างๆ เพราะว่ามีสะสมกันเองเลย ลอสโซแบบนี้เราจะเป็นลอสโซแบบไหนน่าจะลอสโซแบบนั้นนะคะทุกคนก็จะว่าสังเกตอันนี้น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก น่ารัก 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 น่ารักมากนะคะ ทุกคนก็เพราะว่าน่ารักที่สุดเลยนะคะ ที่สุดที่ชัดเจน ซึ่งมาดูสติกเกอร์แผ่นหนึ่งนะคะอาจจะเป็นรถโซเป็นตัวตูนแบบ Toy Story รถโซเป็นตัวตูนหนึ่ง Toy Story เหมือนกันนะคะ ตัวตูนแล้วค่ะอ๋ออันนี้เหมือนตุ๊กตาอันนี้เหมือน Toy Story นะคะทุกคนเพราะว่าติดอะไรก็ได้ติดได้ด้วยนะคะ น้องบีน่ารักไหมน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนแบบว่า มันจะเป็นได้อย่างนี้ใช่ไหมน่ารักมากนะคะ ทุกคน ซึ่งบอกว่าจะมาน่ารักที่ทางแผ่นนี้นะคะ ทุกคนจับได้แล้ว น่าจะจับได้แหละนะคะ ทุกคนก็ สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าจาก Toy Story Lotso ทาแปสตรอเบอรี่หมีติดกัน มาดูหัวข้อการประเภทของธุรกิจของเรียนรามคำแหงดีกว่าคณะบริหารธุรกิจการจัดการรามคำแหงกันดีกว่า ซึ่งธุรกิจเกษตรแล้วก็การเกษตรเพราะว่า ธุรกิจประมงบางชาวบ้านแล้วก็ธุรกิจแล้วก็ทราบธุรกิจจะเป็นยังไงหนึ่งแล้วก็ มันจะธุรกิจของธุรกิจบริการประกาศปีราคาสูงด้วยก็ว่าอาจจะใช้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็สามารถใช้แบบหัวข้อเขียนได้ด้วยเป็นยังไงบ้างเรียนออนไลน์และเรียน onsite ก็ได้สนุกสนานด้วยว่ามันเป็นได้อย่างแล้วก็ได้ ซึ่งบอกภาพนี้เป็นที่น่าสนใจด้วยจ้า มาดูของเต็มๆกันดีกว่าของวิชาเลยนะคะ วิชาการธุรกิจได้ว่าฟังอยู่ของสลับเทอม1เทอม2เทอม3ด้วยนะคะก็ นะคะที่ยังไม่ใช้เตรียมหมดเลยนะคะ ที่แบบว่ามีแต่ยังไม่ใช้เลยนะคะแต่ว่า เราไปสังเกตได้ดีๆของเครื่องเขียนแลกกดอีกด้วยนะคะเพราะว่า ใช้เป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าผมหน่อยได้ไหมแต่ว่ารู้สึกก็สบายเครียดแล้วก็สมุดฉีกสมุดฉีกด้วยนะคะ ก็คือใช้เล่มนี้นะคะไม่ใช่ไปเรียนไม่ใช่เป็นยังไงบ้างเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ เรียนภาคพิเศษด้วย ซึ่งว่ามีของสะสมทับด้วยว่าเอาไปทำการบ้านทำสองอย่างด้วย มาดูเพลงของ YouTube กันดีกว่านะคะ เพลงจะเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆแล้วก็เพลงลูกทุ่งอดีตด้วยคือว่าไว้ใส่ชุดนักศึกษานิสิตได้ด้วยก็เป็นน้องเราฟิชชี่ปีนึงก็ฟังเพลงเก่าก็ได้เหมือนกันแหละสนุกสบายด้วยนะคะคือว่าน้องฟิชชี่ฟังเพลงเก่าด้วย ปีเก่าปีสมัยก่อนใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะคะเพราะว่าทัสเกลและโซจะอีกด้วยนะคะคือว่า ของมหาลัยสับสนทั้งหมดด้วยไม่ต้องกังวลไม่ต้องเจ็บใจเขาด้วยนะคะทุกคน ซึ่งว่าของทั้งหมดนี้สะสมกันไปด้วยไปทางไปเรียนมหาลัยที่สู้ด้วยซึ่งปิดท้ายก็ด้วยนะคะจะว่าของสะสมด้วยนะคะกระเป๋าและถุงและเฟอร์ด้วยนะคะมีทั้งปากกาค่ะไอจะเป็นก็ จะเป็น โซไซดิซอของเราด้วยนะคะ ซึ่งนี่เลยชิ้นละ10 บาทแค่นี้เอง มีแค่ผิดแค่อันละ15 บาทนิดเดียวเองนะคะ ซึ่งอีกด้วยนะคะเพราะว่าสะสมกันได้เลยเพราะว่าได้สับสนเหมือนกันแหละเพื่อนๆหนูจะใกล้เรียนขึ้นปี2ปี3ปี2แล้วจะใกล้ปี2แล้วใช่ไหมน่าจะใช่อยู่แหละนะคะทุกคนเราซะว่าคืออย่างใดหนึ่งแล้วก็ที่ใช้ดีที่สุดเลยก็คือให้ระดับด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่4นะคะ ที่รามคำแหงนะคะจะมีรามคำแหงด้วยแต่ว่ามันเป็นสังเกตได้นั่นจะสังเกตดูแหละก็คือเพราะว่า100คน แล้วก็แปลว่ามีคนเยอะไหมน่าจะเป็นวันปฐมนิเทศวันที่เท่าไหร่น่าจะเดือนกรกฎาคมแล้วนะถ้าบอกว่าถ้ารับสมัคร สมัครนักศึกษาใหม่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยตัวเองวันที่ 27 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ ถ้าใคร เยอะเยอะเลยวันเยอะสมัครรับอยู่นะคะ ก็คือเพราะว่าให้เดินทางให้ได้ดีกรีของเราเขาสามารถต่อนั้นด้วยเช่นกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด love นะคะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ติดตามนะคะ ไม่สะดวกก็ต้องติดตามด้วยนะคะ จะได้สติกเกอร์ลอโซ่นะคะ สั่งซื้อได้เลยที่ตลาดเซ็ตฟัตโกนะคะสติกเกอร์ลอโซ่แผ่นละ 20 บาท2แผ่น40เลยค่ะจะได้ใครจะซื้อสติกเกอร์แบบนี้ก็ซื้อได้เลยค่ะได้เลยทุกที่ทุกเวลานะคะ ซื้อได้เลย สั่งได้เลยที่สะดวกสบายเลยนะคะไว้ติดสมุดเอาไว้ติดหนังสือได้ด้วยค่ะ ที่จะได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกด้วย คลิปนี้นะคะขอตัวลาก่อนว่าอย่างไรสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย